ได้ ได้
ไม่สน
หญิงได้
ไม่สน
หญิงได้ เธอเหนือกว่าชาวบ้านเลยนะ อือหือ เธอ ดูพี่ดูน้องเขามั่งสิ เธอจะต้องเหนือกว่าชาวบ้านเขาเลยเหรอ ฮะ พยายามจริงอ่ะ มีความพยายามสูงแค่ไหนก็ปีนขึ้นได้ มาเล่นกับพี่กับน้องเขาหน่อยมาลูกมา มา ลงมาใหม่ไหมอ๋อไม่ ตรงนั้นมีความสุข ฟินแล้วนะคะ ฮะ เอาอะไรคะเนี่ย อะไรคะ อันนี้คือหญิงฝอย มีอะไรคะ ฮะ อยากขึ้นมั่งเหรอ ไหน อยากขึ้นเหรอคะ หืม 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 โอเค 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 จับก็ได้ ดูดิ หญิงได้ หญิงได้ลูก หญิงได้ เชิดเลยนะ อยู่สูงกว่าชาวบ้านเชิดเลยนะ เอ้ย หันหลังมามองแม่หน่อยสิ หันข้างมาได้หน่อย หันข้างมาหาแม่หน่อยเร็วลูกมา เออ เก่งจังเลย ฮะ มาลงเล่นกับพี่โอ้ยอ้าวตาย ดูมีความสุข มีความฟิน
มันไม่มีที่
หืม
มันไม่มีที่เกย
เราไม่มีที่เกย
ไม่มีที่เกยคาง
ฮะ เราไม่มีที่เกยคาง อ่ะดูดิโอ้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 ดู อ่ะ อ่ะ
หาที่หานั่นเลย
หาที่เอาคางเกยเหรอ ฮะ มีความสุขเหรอะคะอ๋ออยู่ข้างบน ถือว่าเป็นคนเล็กเหรอ ฮะ ถือว่าเป็นคนเล็กก็จะอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ปะฮะ ฮะ ดูสิเอาเลียเลียเลียเข้าไปมึงดูพี่เขานั่งเหงาหงอยอยู่เลยเนี่ย
มันจะ
ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้
มุดอะไรเนี่ยมันจะมุดอะไร
เอ้า ได้ มันใช่ที่ไหมน่ะ มันจะหาเที่ยว <laughs> เป็นได้น้องทำแบบนี้ได้ยังไงลูก มันไม่สมควร เป็นหมาหัดรู้บ้างว่ามันควรหรือไม่ควร มันได้รู้ไหมคะ ฮะทำตัวแบบเนี้ย ไม่โอเคเลยนะ ลงมาเร็วลงมาหาแม่ดีกว่ามา ลงมาไหม ลงมาไหม หืม หนูฟินเหลือเกิน มันลำบากอะนอนตรงนั้นอะแม่ว่านะ มันลำบากมากเลยรู้เปล่า หืม ฮะ ดูดิที่มันที่นอนดูดิคุดคู้ลงมาหาแม่ดีกว่ามา มา ลงมาหาแม่ดีกว่า ฮะ ไม่เหรอ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอคะ โอเค โอเค อยู่อย่างนั้นก็อยู่อย่างนั้นไป